แรมปีต่างล้วนยินดีที่ได้คืนถิ่น ทุกคนก็คอยยนยิ้มด้วยใจทวินรอวันสงกรานต์พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับจ้อ จราจรครับกับเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับขณะนี้ผมสดนะครับในวันที่เป็นทางการวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์นะครับนี่คือนครสวรรค์และอยู่หน้าสะพานเดชาติวงศ์พอดีนะครับทิศทางที่ผมชี้ไปทางด้านขวามือของจอนี้นะครับก็คือทิศทางขาเข้าไปกรุงเทพมหานครซึ่งขณะนี้ยังคงทำความเร็วได้ดีนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับก็มีจุดสังเกตอยู่เหมือนกันครับท่านผู้ชมดูแมปนะครับว่าขณะนี้ผมอยู่ที่นครสวรรค์นะครับและถ้าหากว่าดูจากแมปของ จี พี เอส Tracking ในเม็ดเส้นสีนั้นนะครับจะเห็นว่าเม็ดเม็ดที่มุ่งหน้ามาที่นครสวรรค์นั้นจะมีความชะลอตัวเป็นจุดสีเหลืองๆหรือว่าแดงๆนะครับมาจากกำแพงเพชรแล้วนะครับนั่นคือ จี พี เอส ที่เราติดมาตลอดทางจนเกือบจะครบเป็นรูปหัวใจแล้วครับ มาดูภาพนะครับที่ผมเก็บมานะครับว่าตลอดทางก่อนจะมาถึงนครสวรรค์นะครับเริ่มจากกำแพงเพชรเป็นยังไงนะครับไปดูภาพกันนะครับจากกำแพงเพชรมานะครับบนถนนสายพหลโยธินสายหนึ่งนะครับปริมาณจราจรค่อนข้างจะหนาตาหนาตานะครับแม้ว่าจะไม่หนาแน่นก็ตามครับยังคงทำความเร็วได้พอสมควรณขณะนี้ประมาณสักหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังพอทำได้นะครับเลนซ้ายสุดนั้นนะครับหลายๆช่วงนั้นที่จะมานครสวรรค์นั้นผิวทางไม่ค่อยดีนักนะครับเกิดจากการปะซ่อมผิวทางลาดยางครับทำให้มีความขรุขระพอสมควรท่านผู้ชมต้องขับรถระมัดระวังนะครับทางด้านเลนซ้ายมือครับสังเกตได้ว่ารถทัวร์ส่วนใหญ่นะครับจะวิ่งช่องขวานะครับทำให้ความเร็วนั้นตกลงนะครับรวมถึงรถบรรทุกใหญ่รถบรรทุกน้ำมันต่างๆนั้นก็วิ่งกันพอสมควรณขณะนี้ครับ จุดก่อสร้างใหญ่ครับบริเวณของต่างระดับนครสวรรค์ก็มีอยู่ตรงนั้นนะครับทำให้รถชะลอตัวอยู่เหมือนกันในตัวเมืองนั้นยังทำความเร็วได้ดีนะครับแยกเดชาติวงศ์ก็มีปริมาณรถสะสมสูงครับแต่ก็ถือว่าไปตามจังหวะสัญญาณไฟนะครับส่วนสะพานเดชาติวงศ์นั้นยังถือว่าโอเคนะครับถึงแม้ว่าจะมีการสร้างเพื่อจะเพิ่มผิวการจราจรอยู่อีกหนึ่งเลนก็ตามนะครับแต่ว่าโดยทิศทางที่ขาเข้ามาที่กรุงเทพนั้นยังคงทำความเร็วได้ดีอยู่นะครับส่วนทางด้านหน้านะครับมุ่งไปทางกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อถึงแยกบึงบรเพชรนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปล่อยสัญญาณไฟเขียวนะครับสีเหลืองที่กระพริบอยู่ตรงนั้นนะครับก็จะทำให้รถนั้นเดรนนะครับไปที่กรุงเทพมหานครได้เร็วขึ้นโดยที่ไม่ติดไฟแดงที่แยกบึงบรเพชรนะครับ เรามาดูข้อมูลจากกรมทางหลวงนะครับโดยสำนักอำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวงนะครับให้เส้นสีที่เป็น Dynamic Map มาให้เราณขณะนี้นะครับนี่เป็นประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมครับดู map ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนั้นเป็นเส้นของมิตรภาพนะครับมาจากตัวโคราชมุ่งหน้ามาสระบุรีท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตรงกลางของจอนั้นจะมีเส้นสีเหลืองอยู่เกือบตลอดแนวนะครับแต่ว่าณขณะนี้นั้นเดี๋ยวเราจะมีกล้องด้วยนะครับว่าเริ่มที่จะติดขัดแล้วก็หนาแน่นมากกว่าสายอื่นๆซะแล้วด้วยซ้ำนะครับณขณะนี้ครับมีข้อมูลบอกอยู่บนแมปนะครับว่ามีการเปิด reverse รถนะครับช่วยอีกสองจุดด้วยกันนะครับณขณะนี้ครับบนถนนมิตรภาพครับ ไปอีกแผนที่หนึ่งนะครับเป็นตัวของอยุธยาครับทิศทางที่จะขาเข้ามาจากตัวของสิงห์บุรีอ่างทองนะครับก็มีปริมาณหนาแน่นแล้วก็ชะลอตัวค่อนข้างจะมากแล้วนะครับณขณะนี้ครับนี่คือล่าสุดนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งครับบริเวณของทางด้านใต้ครับนั่นคือวังมะนาวนะครับส่วนต่อมาทางสมุทรสาครสมุทรสงครามก่อนที่จะเข้าพระรามสองต่อไปนะครับยังคงเป็นสีเขียวครับยังถือว่าทำความเร็วพอได้นะครับแต่ณขณะนี้ล่าสุดนะครับก็มีปริมาณสะสมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามีกล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ นี่คือกล้องสี่ตัวนะครับล่าสุดนะครับที่ผมดึงมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับดูกล้องจากกรมทางหลวงเลยนะครับ กล้องตัวแรกนะครับเป็นที่แยกเขทองครับที่นครสวรรค์นี่เองนะครับผมเพิ่งรายงานไปครับว่าโดยส่วนใหญ่แล้วติดไปตามสัญญาณนะครับแต่ปริมาณนั้นไม่ค่อยสะสมมากนะครับ กล้องตัวต่อไปคือที่ต่างระดับบางปะอินนะครับมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับระหว่างขวาเข้าหรือว่าขาออกนะครับแต่ก็ยังพอทำความเร็วได้แม้จะมีความแตกต่างกันอย่างที่เห็นครับ มาดูที่สีคิ้วครับพระเอกของเราในวันนี้นะครับในเย็นนี้และณขณะนี้มีความติดขัดและหนาแน่นสูงนะครับตามภาพนะครับเพราะฉะนั้นขาเข้าจากตัวของอีสานมาอึดอัดหนาแน่นนะครับต้องระวังนะครับมากที่สุดครับณขณะนี้ครับตัวต่อไปเป็นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับในช่วงของขาเข้าก็มีความแตกต่างเช่นเดียวกันนะครับแต่ยังคงพอทำความเร็วได้ มาดูสรุปอุบัติเหตุนะครับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับสำหรับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับมีผู้เสียชีวิตนะครับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เจ็ดสิบห้า รายนะครับและมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับถือว่าเป็นจำนวนที่สูงมากครับและนี่นี่คือสดนะครับจากบริเวณของสะพานเดชาติวงศ์นะครับทิศทางที่จะมุ่งหน้าไปขาเข้ากรุงเทพมหานครยังถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับสำหรับสายเหนือครับกิติพันธุ์ นุตยกุลครับนี่คือสุดท้ายของ Journey of Songkran ครับลาไปก่อนครับกับจ้อจราจรครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ